จะได้โชว์นะทุกคน
คือส่วนส่วนส่วนกลางคอนโดมันก็มีไง กูก็เลยแบบไม่รู้จะซื้อมาทำไม
เนี่ยมึงเห็นปะช่วงนี้จะมีแต่คน
อ้าว
เออ
สงสัย ชอบพี่มากเลยค่ะเฮ้ยเกินไป
มาต่อนะคะทุกคน
คือแบบช่วงนี้
ตอนแรกอะ กูเห็นมึงค้าง
ช่วงนี้มึงอาจจะเห็นกูใส่เสื้อกล้ามบ่อยนะเพราะว่าชุดนอนกูอะกลัวมาแต่เสื้อกล้ามอะสี่ตัว กูรู้สึกว่าแบบเสื้อกล้ามมันใส่นอนสบาย
โคตรโคตรโคตรน่าเบื่อ มึงได้ออกไปไหนปะ
ไม่ได้ออกเลยกูอยู่ อยู่ออฟฟิศแบบนานมาก
อยากไปสยามปะ
ต้อง ไอ้นี่ไง ช่วงนี้แบบ
เออแต่ไปไม่ได้
โควิดอะนะ
แต่กูไปมาแล้วครั้งหนึ่ง
เป็นไงคนเดินเยอะปะ
ก็ เยอะเยอะกูรู้สึกว่าอืมเหมือนปกติแล้วอ่ะ
หรอน่ากลัวนะ
อืม
ถ้าคนเดินเยอะเนี่ยน่ากลัวนะ
ใช่เรารู้สึกว่าก็คงจะมีแบบพวกที่ฉีด ฉีด
ลองสิ
วัคซีนแล้ว
แล้วบิ๊กบอสชอบกินน้ำหมักข้าวนี่จริงไหม แฟนคลับถามมาเนี่ยพิมพ์มาเลยเนี่ย น้ำหมักข้าว
มึงต้องการอะไร
ไม่กูอยากรู้ไง กูเห็นมึงแบบชอบ ชอบบ่นว่ามึงชอบกินน้ำหมักข้าว
ไม่น้ำหมักข้าวนี้คือมันคือ อันนั้นใช่ไหม
ฮะไม่มันก็คือน้ำหมักข้าว
น้ำหมักข้าว
ถ้ามึงมึงบอกว่ามึง
น้ำที่เอาไปแช่ข้าวเหรอ
เออน้ำที่เอาไปแช่ข้าวมันก็เรียกน้ำหมักข้าว
แดกทำไมวะ ช่วยอะไรอะ
ชอบไหมถามก่อน
กูอะรู้แต่ว่า น้ำหมักข้าวอะกูเคยได้ยินแบบมันมีคนที่แบบทำนิ้วก้อยแบบลงมาติดตรงเนี้ยได้อะ เออเนี่ยกูว่าแบบเขาบอกว่าเขาเอาเอาเออแบบจนมาติดตรงเนี้ย
คืออะไรวะ
แบบงอจนมาติดตรงเนี้ยได้อะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะคือเราทำนิ้วชี้เราทำนิ้วก้อยไม่ได้แต่เราทำนิ้วโป้งได้
เขาบอกว่า เขาเอามือแช่น้ำหมักข้าวแล้วมันจะทำให้นิ้วอ่อนขึ้นเว้ย
เออ คือเราทำนิ้วโป้งได้
ใช่เหรอ
กู
สูตร
แก
ไม่รู้
ไหนอะ
ฉันตกใจในตัวเอง
เหล้าขาวอะชอบไหมเอ้ยพูดมาอะไรด้วยกัน
เดี๋ยวฉันทำให้ดูในคลิปหน้าแล้วกันเพราะว่าฉันทำได้จริงนิ้วโป้ง คือแบบก็ว่าจะบอก
กูได้ใจกูเลย
โอชีสมาอะไรด้วยกัน
เดี๋ยวมันหักนะแต่ฉันไม่กลัวแต่ฉัน
เมื่อวานติวเตอร์มันชวนกูไลฟ์อยู่
เดี๋ยวจะฝึกนะ
แต่กูนอนเร็วเมื่อวาน
อะไรเนี่ย
หรือเปล่าวะ
ยังไงวะ อะไรวะพี่เล่นกันแล้ว
กูชีสอยู่ไหนเบอร์ กลับบ้านกับกลับช่องบ้างนะมึง
แล้วแบบน้ำรวงข้าวอะไรที่บอสชอบกินไหม ฮะ
ไม่เนาะ กินแต่นม
อ๋อ ไม่ผมผมไม่ได้ตั้งใจจะโชว์กล้ามเลยผมแค่ใส่เสื้อแขนยาวเฉยผมไปใส่แขนเอ้ยผมแค่ใส่แขนสั้นเฉยผมไปใส่แขนยาวก็ได้
ไปที่ไหนอ่ะ
ว่า
อยู่ไหน
อยู่ห้องตัวเอง
อ๋ออยู่ใคร
ไม่ก็ตอบตอบคำถามมาก่อนดีที่ถามไปเมื่อกี้
อืม
ถามว่าอะไร
เราข่าวช่วงไหม
มีแต่มึงเนาะกินอ่ะ
เอ้า
ผู้บ่าวเหล้าขาวอ่ะ
ไม่เคยไม่เคย
แอดงง
โอ้ยพอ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 
กูกับบูมกินช็อกโกแลตปั่นตลอด
ข้างบนคือพี่ติว
กูกินคนเดียวครับ
พี่ติวเตอร์ใช่ไหมข้างบนข้างซ้ายคือพี่บูมข้างขวาคือใครคะ
แหมวันนั้นอ่ะ
ไม่แอดไม่รู้อ่ะ
วันไหน
ไม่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 
มีคนบอกว่าไปสวดมนต์กัน
สวดมนต์ยังคะ
มีคนบอกว่า
สวดมนต์ทำไม
อยากเห็นกล้ามบอบอโชว์หน่อยค่ะ
หืม
ไม่มีครับ
ใช่เหรอ
ไม่มีก้าวครับ
พี่ภูใช่ไหมทุกคน
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมอันนี้ดู
บอสมึงเชื่อไหมว่า แบบช่วงนี้กูแบบยังเหงาอ่ะกูมึงเห็นไหมกูทักหามึงบ่อยมากช่วงนี้
ข้างบนพี่ติวเตอร์
อืม
ไม่มีอะไรทำเลย
ซ้ายซ้ายล่างพี่บูม
วัน
เชื่ออยู่
ขวาล่างพี่ภูถูกไหม
ๆคือรูทีนของผมอะทุกคนมันจะเป็น
งงนะงงนะ
feel แบบว่า อาบน้ำดูทีวีกินข้าว
เห็นไหมมีคนสงสัยมาเราเลย
แล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ย
เอ๊ะแต่ติวเตอร์ชื่ออะไร
เหมือนกัน
แล้วรูทีนรูทีนภูชิตอะ
ก็งงไปเลยสิฮะ ใครรู้มั่งอ่ะ
เหมือนกัน
ฉันงงฉันงง
เหมือนกันอะไรก่อนมันไม่เหมือนกัน
อืม ไม่แต่สายตามึงอะกูชี้
เหมือนกันไงก็ตื่นมากินข้าวอาบน้ำ
เหรอ
มึงอะเป็นคนทำให้แบบมึงเลิกลักอะ
เออนี่ มีแฟนคลับเมนมาว่าอะไรเนี่ย พี่ภูชิตรีวิวห้องนอนหน่อย
อืมพี่ภู
อ๋อ
คือคือไม่คือกูไม่มีห้องนอนคือคือกูแบบ
โอเค
แบบกูถึงไหนนอนนั่นน่ะ
อ่า
เนาะอ่ะแล้วตอนนี้ถึงไหนเนี่ย
ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ถึงสะพานควายว่าจะนอนด้านล่างเนี่ย
เอ้ยอยากเห็นอยากเห็นรีวิวให้ดูหน่อยชอบชอบชอบ
เออไหนไหนเร็ว
ไม่
ถือว่าเป็นแบบสถานที่ที่น่าไป
อ๋อไม่ตอนนี้ ท้องฟ้ามันปิดอ่ะกูไม่รู้ทำไมมันท้องฟ้ามันเป็นสีขาว
ไหน
อ๋อ
ทั้งที่มัน
ไหนลองเดินไป
ใช่เปล่า
มืดแล้ว
รอบๆดูลองเดินไปรอบๆดู
เฮ้ยใช่เปล่า
ไม่ ไอ้พวกมันใส่ฟิลเตอร์ไง filter background ไง
เออใช่กูใส่ background
อ๋อ
โอ้ยอยากเห็นมันมันเป็นแบบเดียวกันหมดเลยป่ะเนี่ยลอง
ในมึงลองเอา background ออกดีแบบลอง pan ไปทั่วๆดีว่า
เออ
ทำไมบอกพี่สงสัยอยู่
มันจะแบบสีขาวเหมือนกันหมดวะ
อืมอืมอืม
ไม่คือถ้าใส่ฟิลเตอร์นี้แล้วกล้องมันจะล็อกอย่างนี้เลยมันไม่สามารถเลื่อนไปไหนได้
เก่งเก่ง
อ่าบอ
อ๋อ
อันนี้กูเลื่อนแล้วนี่เลื่อนแล้วเลื่อนแล้วมันเป็นแบบเดิม
บออยู่กับใคร มีคนถามว่าบอบออยู่กับใครอยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียวแบบ
อ๋อ
จริงๆอยู่คนเดียว
ลืมแล้วนะ อะไร ใครลืมเมื่อกี้ยังเรียนทามึงอยู่เลยไอ้จ่าย
นามสกุลใครว่างบ้าง
อ่า
นามสกุลจันทร์ นั่นนะ
เฮ้ย
ผู้คำแสงอ๋อจัน
ฮะ
เอาเข้าไป
นึกออกแล้ว
นามสกุลจันทร์ ว่าง
จันแล้วก็
ทะลุฟ้าครับ
มีแต่คนบอกว่าคุณชิน
คำต่อไปเนี่ยไม่อยากพูดเลยคำที่ต่อจากจันนะ
อังคารเนี่ย
เออ ชื่ออะไรวะบอบออยู่ไหน
แอดละเหนื่อย
นามสกุล
คิดมาก
อยู่กรุงเทพครับอยู่กรุงเทพ
แอดละเหนื่อย
อ๋อเอออังคารอังคารอังคารใช่ใช่
คิดมาก
ใครยืนอยู่หลังบอบอโอ้ยเยอะแยะเลยครับ
โบโบแกไม่มา
เปรี้ยวไหมถือว่าเปรี้ยวอยู่นะ
อุ้ยมีคนมีมีคนหลุดมาว่ะ จันอะไรเนี่ยโออิชิ
อุ้ย
อ๋อ
โอจันโออิชิ
อุ้ยอุ้ย
บอบออยู่ขอนแก่นหรือกรุงเทพอยู่ดาวพลูโตครับใช่
ใจเย็นใจเย็น อ่ะสรุปนางอยู่ขอนแก่นหรือเปล่า
ขอขอดูธงที่เขาปักไว้ดาวพลูโตหน่อย
อยู่กรุงเทพ
โอ้ย
ธงที่แบบคนไทยไปถึงคนแรก
อีกไกลเลยอ่ะ อยู่อยู่คนละเขตเนี่ยอันนี้แต่เป็นอยู่แบบพลูโตเขตใต้อันนั้นมันจะเป็นเขต
ได้เหรอ
อ๋อ ลองไป
สรุปก็ยังไม่รู้
นี่
พลูโตอุ้ยเอ้ยพลูโตเขตบางเกตหน่อยปากเกร็ดปากเกร็ด
คือมีคนถามได้คือบอบอตอบอยู่ดาวโอเคได้แบบเอา
อ๋อ
พรุ่งนี้กินข้าวกับอะไรคะ
ที่สบายใจ เฮ้ยคุณต้องตอบอ่านต้องตอบ อ้าวบอบอ
กูกูไปไม่เป็นเลยอะ
ระวังผีนะบิ๊กบูมโอ้โห ถ้าสมมติมันเป็นตอนเช้าอ่ะ จะจะแบบจะเก่งอยู่นะจะกล้าพูดอยู่แล้วเฮ้ยไม่กลัวหรอก
ตอนนี้คือทุ่มหนึ่งไงทุกคน
พี่บิ๊กบูมชื่ออะไรคะ
โอเค
ชื่อจิรายุสงวนสิทธิ์ครับ
เล่าวีรกรรมที่โรงเรียนขอนแก่นวิทย์หน่อยค่ะ
อ่า อันนี้อยากรู้ด้วย
อ่ามีอะไรอ่ะ เก็บปิด
บิ๊กบูมปีนรั้วอย่างเงี้ย
ก็ ลูกบาสไปโดน โอ้โหมึงก่อนเลยค่ะคาชุสภาเนี่ย
ลูกแอด
<laughs>
เป็น
แอดไม่รู้
ต้องให้พูดอีกกี่รอบเดี๋ยวว่ามึงเป็นสภา
แอดทำไม่ได้
ไม่มึงแต่แต่
นักเรียน
เดี๋ยวทุกคนขอคัดก่อนนะแป๊บหนึ่ง
อันนี้จริงกูเคยเห็นโอชิปีนรั้วด้วย